สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับ เช้านี้ผมอยู่ที่ร้านสกลโอชานะครับนี่ครับ ร้านจะขายของนะครับ เอ่อประมาณนี้ครับ เช้านี้ก็ได้ เอ่อโจ๊กใส่ไข่นะครับนี่ครับ นี่ครับ โจ๊กใส่ไข่ครับไข่แดงๆนะครับ เช้านี้ก็ เบาๆด้วยอาหารเช้าครับ โจ๊กหนึ่งถ้วย กาแฟร้อนหนึ่งแก้วครับ แล้วก็ขนมปังครับ ไส้แยมสตรอเบอรี่ นี่ครับ สองชิ้นครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ลิ้นเราทุกคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมบอกว่าร้านนี้อร่อย แต่บางคนหรือหลายๆคน อาจมาทานแล้วก็ได้ บอกว่าไม่อร่อยก็ได้นะครับ กินไปครับ อย่าบ่นนะครับ ก็ ประมาณนี้เช้าๆนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เช้านี้อย่าลืมทานข้าวนะครับ เป็นมื้อสำคัญนะครับ จะทานมากทานน้อยก็ขอให้ทานไว้นะครับ จะได้ มี เรี่ยวแรงทำงาน จะได้มี สมองความคิดดีๆ ไปทำงานต่อยอดกันต่อนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ เช้านี้ครับ โจ๊กยั่วๆครับนะครับ กาแฟร้อนครับ เช้านี้ ก็ ปกติผมกินกาแฟดำนะครับ วันนี้อยากกิน กาแฟใส่ครีมครับ นะครับ แต่ผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ นี่ครับ ขนมปังยั่วๆครับ อืม นะครับ อ่าเช้านี้ดูครับ โจ๊กใส่ไข่ครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ เอ่อฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันหน่อยนะครับ กับช่อง กินไปอย่าบ่นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ